ผ่านทองคำแล้วอารมณ์ดีได้พี่น้อง
ไฟ ทองเส้นนี้
โอ้
บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้หากินคือเก่าครับ
นั่นแนะนำตัวเพิ่นแหน่แนะนำตัวแหน่
เพราะว่าเมื่อวาน เมื่อวานนี้บ่ได้ใส่ครับ พอครับผม
<laughs> ใส่เหยื่อหยังครับมื้อนี้
พานทองคำคือเก่าครับ
เหมือนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมโอ้บ่แม่นนักออกเบิดแล้วบ่นั่น <laughs> เอาตัวเหย้าใส่ก่อนเด้อผ่านเด้อ
ครับครับ
นี่
มื้อนี้จักจะได้ครับเมื่อวานนี้บ่ได้อันนี้
เบ็ด เบ็ดใส่เบอร์หยังยี่ห้อหยัง
เบ็ด ตัวนี้มันกายังวะ
ตาลังข้างคือกันนั่น
แต่ละครั้งบ่
เบอร์หนึ่งคือกัน
บ่ได้เบิ่งเนี่ยเบิ่งแต่สีน้ำเงินเพราะว่าหนังสือบ่ออกนะครับ
เออ อ่าใส่ปลาขหน่อยหน้าเทิงเนาะ
ครับผม
บังปลาขหน่อยอย่างเดียว
แกงเส้นเอาไม่สมเบิดเลย
นี่ ลักษณะการใส่เพิ่นพี่น้อง แต่งเวทีให้จักหน่อยเนาะ เวลาปลายัง
แต่งห่าน
ปลายังสิเห็นเหยื่อง่าย
แต่งห่านให้หมอลำ แรงพอดีลำหลังนี่หลัง หลังแรก
บรรยากาศทงไฮทงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เสียงนกติวกำลังเข้านอนครับ เอิ้น เดี๋ยวพี่น้องสนามหาอยู่หากินครับไก่บ้าน มันก็บ้าน บ้านครับมันบ้านติดธงกลางทงหน้าครับ พี่น้อง อ่ะหลังแดกแหกมาน
ใส่เบ็ดกบต้องเลือกหาหมองดีๆน้ำหนองน้ำโคกน้ำลือ
ดุนดุนน้ำกันตอนยามกลับเนาะพานเนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ใส่จำเด้อพี่น้องเด้อนี่
เอาแบบเมียบ
อ่าครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง
เหมือนเพลงกล่อม
อ่ะ
แม่ยอมสู้ทน
เบ็ดกบน้ำเด้อพี่น้องตอนนี้เบ็ดกบนี่ประมาณแปดหลัง
อย่ามาลูก
ลองเบิ่งครับ ฝนก็ยังตกอยู่ทุกมือพี่น้องพายุเข้าเนาะ เป็นจะเด็ดกบ ใส่พ่อได้หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ พ่อได้ติดหมอติดไหให้ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ ผู้เฒ่านี่หมอกันได้กินอาหารตามฤดูกาลนี่หมอแซ่บเลยพี่น้องมีแห้งเลยตัว ตามภาษาวัยรุ่นภาษาอายุไวๆซ้ำเฮานี่ ก็สิ ตำบักหุ่งตำบักแซวก็ได้เอาไปหรอก ปิ้งปลาเนาะพี่น้องเนาะ หาครับ มาลุ้นน้ำกันตอนยามพุ่นพี่น้องกับพันทองคำเส้นเคย จักหน่อยก็สิเข้าสู่ฤดูกาลสั่นตอกหาหนูได้พี่น้อง ก็สิผลิตตอกเส้นเคยครับ ตอกแก่เส้ง
ไม่ได้เสีย
แกเซ็งนะเนาะมันเซ็งคนหาอยู่หากินอยู่ซื่อๆบ่ได้แม่นบ่ล่ะมันต้องเซ็งแม่นบ่ล่ะ
บ่ได้หาแนวอยู่แนวกินเจ๊ง
ได้ต่อกับไปเฮาแกเซ็งเพราะว่าแม่นบ่ล่ะ ไปพี่น้อง อุ่นน้ำกันตอนมายาม
ปืนผู้ละบอก ต่อผู้ละอัน บอกไป
แล้วพี่น้องขายามกลับครับ
เอาดิ เอาเอาเอาให้เอา โอ้โหคืน
นี่
โอ้
อืมคือแล้วพี่น้อง
กำลังงามกำลังงาม
คือแล้วโอ้โซพี่โซน้องเนี่ย
กำลังงาม
โอ้สวยสวยสวย
กำลังงามเลยครับ
นี่อาแยง มันน่ะพี่น้อง แต้มแดกมาแล้วครับขายามกลับกันฟูขึ้นมาลูก ฟูเอ้ย ปลดเอาปลดเอา
ยามกลับยามกลับ
โอ้ตัวนี้คือใส่เหยื่อยาวแท้
นี่หางมัน หางเหลือเด็ดออกจากใส่เบ็ดกบ
อืมมันพี่น้อง
ก็เลยเอามาใส่
เร็วอยู่ตัวนี้ ขายามกลับ หลังผลเบาบ่ เบิ่งเบิ่ง
ไว้จะสวดสวดมั้ง
หน้าเทิงนี่พี่น้องติดถนนได้เลยครับหน้าโคกหน้าเทิง อาปลาคอหน่อยพอได้อ๋อสิครับน้องไม่สมนี่นะ ยังอยู่หลังนี่ อู้บึนรถบึนรถเพื่อน บึนด้วยอ้าวครับพี่น้องดุนดุนต่อไปครับขายามกลับขึ้นมากินเขา เขาแรงก่อน ยามกลับครับพี่น้อง เบ็ดเหมือนเดิมสามสิบหลัง สามสิบคัน
เอาหาง
ยังบ่
เริ่มเริ่มเริ่ม
เหมือนเดิม ใส่มาแต้มหนึ่งปลาคอหน่อย เหลือ โอ้ ตกกันแทะ กระปูหรือยังเนี่ย
เส้นเวลาเส้นเวลา ไม่พยายาม กูกำลังดึง กูกำลังดึงมาไว้
แล้วมันไปแกงใส่น้ำไม่สม ใส่เนื้อใส่เดือนกับเนื้อปกติละ
ง่าย
เหลือบ่นั่นอู้ปลาคอ คอปลาเข็งปลาเข็ง กระปูบ่ นุดบ่ เบ็ดอยู่พี่ได้
โอ้เสียบุกี้จะไปตีปลา
บ่ นี่เสียของเบิ่งนี่ปลาเข็งปลาเข็งนั่น
เสียงใช่เสียงลอยอยู่เนาะ
ก็นั่นละเข็งลอยอยู่นอกกันละ บ่ได้ปลาปลาติดได้อยู่นี่ เสกมึงมาเหยื่อมันเหลือบ่เหลือ เหลือ ปูบ่นี่
เอาดีเว้ย
เหลืออยู่นี่ มันนั้นใส่เหมือนยามกลับคือ ได้พอแกงก็ได้พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เขาจะแต้มหนึ่งครับ เส้นเห็นแต้ม เสร็จแล้วเบ็ดคือบ่เห็นเพื่อน
ยัง
หลังนี้คือบ่เห็นเบ็ด
ยังที่บ่เห็นอยู่
โอ้เบ็ดเสียบมาตรงพี่
เออ คือจริงจ้ะ
อยู่
จริงจ้ะ
อืมแต้มสองพี่น้องนี่ ตึงซื่อนี่
สวยใส่สวยซ้ำ
ตัวนี้บ่ตัวจบๆอยู่นั่นตัวที่ทวงกัน
ใส่สวยตัวนี้ใส่สวย
อ่าพี่น้อง รุ่นนี้แหละที่เราต้องการเพียน
หาหลังใหม่มาแท้
หรือปาดเอา
โอ้ย โอ้ยอยากปลด
อืมปะนี่เบื้องหลังนี่เบื้องนี่
โอ้ย โอ้ย
สองแต้มเลยพี่น้อง ไปรุ่นไล่เรียกัน เหลือยังเหลือ
คนแสบ
แกงกระยำได้เบิดกลางเบิดดูก
คนที่น้องไม่สมกำลังแสบอยู่ แม่นบ่ บ่แม่นไปพุ่นบ่
บ่นี่หลังนี่ เซ็กเบิ้งนี่
อยากปิ้งบ่ กูออกไป ตอน
มานี่นี่สองหลังสุดท้ายอยู่ถึง เหลือบ่นี่ นี่หลังหนึ่งอยู่นี่นี่ นี่หลังแดกเดิมต้น หลังเดิมอัดคลิปนี่ เบิ่งเบิ่ง
หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
เอามาเอามา
ยอด
แกงเลยนี่กระปูนี่
ไอ้กล่องหวยไหลเราเอาเงินไปแจกเขา
นี่ เออเป็นเจริญเจริญสาธุบุญน้ำเพิ่นเนาะ
กอง
อ่าพี่น้องบุญน้ำกันตอนมายามครับ
กองนับกันเนี่ยเสียดาย
รอบแรกที่ได้ปลาขน้อยสองตัวครับสองหลอดนะมันหมานครับ ครับพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้วก็ยามรอบแรกครับ อ่ะ
กลับมาบอกลา
ปลาหยัง หรือกบ
อ๋อ
ลุ่นน้ำกันครับ มีแต้มมีโตพอได้ปนบ่ นี่ได้หลังหนึ่งนี่ ฮึ กระปูบ่หรือหยังนี่
ตัวอายเฮ็ดหยัง
คือดึงยิงสิ
น้องนางคือเฮ็ดจังสี
อืมกระปู
่ เจ้าบ่รู้ตัวนายตี ที่เฝ้าหักเฝ้าแพ้
หลังนี้ยังยัง
ทำไม ความเฝ้า เขามาแท้
หลังอยู่แก่ยังเด้อหลังนี่ร้อน
หากอาย แล้ว คำแพงบ่รู้ตัวนาย
กระปูมีแต่กระปูเด่นเว้ย แถวนี้ โอ้ยบ่อยู่พี่น้อง ปลาเข็ง ร้อน
จากนี้อายคง นั่งลงเป็นคนเบิดทาง มันข้ารอยช้ำในใจ
อาทิตย์หลังนี้ไปใส่ หลังนี้ไปใส่
เอ้ย นี่ เรียบเรียบเลย มันถอดออกเมื่ออันบ่
พี่เด้หนังพี่ได้ถือกนั่น
บ่ อ้าว
งานเขาเด้อพี่น้อง
นี่ตัวเลย
อยู่นี่แล้วตะวันไปใส่
นี่เสียไปนี่
หาไหม
โอ้ยคือยังบ่ได้ถอดไปใส่วะ
ไม่ได้ถอดแล้ว พูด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 นี่นี่นี่ตอกก็เขาทิ้งอยู่นี่
โอ้โห บักใจบักใจ
ฮึ อู้เบ็ดถอนพี่น้อง
ของแท้ของแท้
เบิ่งเด้อเถื่อปลาดุก
ของแท้ของแท้ของแท้
เถื่อปลาดุก
บ่บ่คอ
กำเอากำโตมันกำโตมัน พี่พี่พี่ยุดขึ้นพี่
โอ้เบ็ด
โอ้โหพี่น้องเบ็ดถอน
เบ็ดจนหัก
โอ้เบ็ดหักบ่
เออ
โอ้บางลงพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ มาเฮ้าแท็กทีม โอ้เอาขึ้นมาให้ให้พี่น้องมึงจะผ่ามึงงามนะ
เยี่ยม
หันไฟออกทางข้าง
แจ๋วเลย
ยังไฟเจ้าออกทางข้างหน่อยนึง เดี๋ยวเด้อ โอ้พี่น้องสุดยอดครับ <laughs> มันหมานลงแยงแต้มแดกมาแล้วพี่น้อง
เบ็ดจนหัก
เอาเขาเอาเขาสักก่อนเอาเขาสักก่อน อู้ดุนแขนมาแล้วเบ็ดหัก ถอนพร้อมใส่แกดุมเด้อเพื่อนใส่แกดุม อ่ะ
กินเลย
นี่ มาแล้วพี่น้องนี่
เยี่ยม
โอ้มันหมานมันหมาน
เยี่ยมมาก
หาครับพี่น้องดุนกันต่อไป แต้มสองมาแล้วพี่น้องนี่ นั่นนั่น
ย้อย
นั่น
เยอะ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 เนี่ยบัดนี้ พอนพอนโอ้ดุกดุก
ไกลๆกันเลย นี่บาละตัวมันเสียนปลาดุกมือนี่
ดุกดุก
บาละตัวมันเสียนปลาดุกมือนี่
โอ้ยใส่มันนี่สามมือว่าก็เห็นปลาดุก
นี่ แก้ว มันหมานครับพี่น้อง
ปลาดุกซิ่งปลาดุกซิ่ง
นี่ละ นี่ละ จับไปดีเด้อเสียน
จำคอมันหมดอะ
แก้ว
ใกล้ตัวบตบหู
นี่ตบหูส่วนนะสิตบหลังมือนี่ตบหลังมือนี่
เฮ้ย เดี๋ยวบ่ได้เอายามา
อ่าพี่น้องแต้มสองครับมันหมานกับพันทองคำครับผม เปลี่ยนเหยื่อไหม อ่า
ต้องพูดจะดูอะไร
สามมาเลยพี่น้อง นี่กับพันทองคำ
เออ
แต้มสาม้
โอ ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
นี่มันหมาน
คนที่น้องไม่สมเลยรุ่นนี้
เฮ้ย การหาอยู่หากิน
โอ้ เด็ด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  มห่างกันเลยเว้นหลัง
นี่เด้นี่ไกลๆมันหันปลาดุกอยู่หลังนี่พี่น้องนี่อยู่แก่นี่
เว้นหลังเว้นหลัง
เป็ดหักก็ได้เจอละ ตุ่นแขน
โอ้ อยู่เดือนกินเข้าเลย
พอได้อยู่ต่อ หาพี่น้องลุ้นกันต่อไปครับ มาแล้ว
กำหัววิทาง
ดีมาเลยพี่น้อง นี่ พันต้องคำ ปลายังพัน
คนห้อง
ขอหน่อยอีกบ่ แกงเส้นไม่สมนี่
แกงแสบแม่มาใกล้รุ่น
เฮ้ย
ผู้เฒ่า
อ๋อหอมๆมึงเลยเนาะ ได้ได้ได้หลายก่อน
อู อูใส่ผักอีตู
นี่ครับพี่น้องการหาอยู่หากินครับ
อูใส่ผักอีตูหอมหอม ตัวเกล็ดออกดีๆ
เน้นหน้าเทิงอย่างเดียวได้ครับพี่น้องนี่ หน้ารุมหนามมันได้อ่ะดุนๆน้ำกันครับ แต้มสี่มาแล้วครับพี่น้องแต้มหา
แล้วที่งามไปแต้มหา
ปลาหน่อยไว้จักเด้อ
เก่งบ่ แม่มันโอ้ใช่อยู่ใช่อยู่ งามอยู่ สวยสวยสวย
โอ้ ปลาคออีกแล้ว
นี่สวย
แต้มหาครับพี่น้อง เดี๋ยวเวทมาทายอยู่บ่ กัดซ้ายครับทั้งไม่ปน
บกัดก็ได้ตายเบิด อย่างเงี้ยขี่กระเดือนเนี่ย
อืม แต้มหาหน้าเทิง อ่ะมันหมานพี่น้อง พี่น้องแม่หมานครับตานี่ แต้มหก
เข็งปลาเข็งปลาหมอคางขาวครับ
อ่านี่ ตาแม่มักตัวนี้
บ้านเราไม่มีปลาหมอคางดำครับมีแต่คางขาว
อ่ามันหมานครับพี่น้อง แต้มหก
โอ้ยกี่เดือน
เสียบเนื้อไว้
เดือน
ล้างอีกนะติดอ่ะนี่
ตายไปแล้ว
ล้างไหมล้างไหม เนี่ยพี่น้องเต็มเจ็ด
แล้วแล้ว แล้วครับเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว โอ้
สวย อืม
เกิดพร้อมกันบ่ตัวสำคัญเลย
ค่าใส่
กัดถิ่ม
อ่า
เจ็ดแต้มผ่านไปเซเว่น
พี่น้อง
ต่อไป
ข้างหน้าได้ยินเสียงดีนะพี่น้อง
ต่อไป
นี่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 หลังนี่ละนี่ สูงเนี่ย
โอ้คุณนี่นี่
นี่
โอ้
นี่
โอ้
โอ้ มึง action นะโอ้
โอ้ โอ้
โอ้ action เบ็ด
เอาเอาเอา โอ้โอ้
เออตัวงามเลยพี่น้อง
หยอกหยอก จะมารู้ได้หยอกหยอก
เต็มแปดครับ อืม อืม
โอ้งามดูนี่งาม
เต็มแปดเต็มแปด มานพี่น้องมื้อนี้ ตะบะกบยังไม่ทันเห็นตัวอยู่ครับ เบ็ดกบใส่หาหาหลังบ่
แปดหลัง
แปดหลัง หาครับพี่น้องกัดสายครับ เบิด กบอยู่นี่สองหลังเดี๋ยวเบิด
นั่นเลยครัว
เบิ่งมาแล้วปลาก็ยังเหลือ นี่ครับพี่น้องแปดแต้ม แปดแต้มงามๆจับมือไปเศร้าที่ดับปลาดุก
อืม
อืมแปดแต้มงามๆเลยพี่น้อง มาฮักเบ็ดนี่นี่ อ่ะจะไปสรุปยอดอยู่บ้านเนาะ ครับ มาแล้วพี่น้องสรุปสรุปยอด
จะหมูใช่ไหมนี่บ่
คือคือบ่ลงถังปุ่นทิศ
ฮะ
คือบ่ลงถังปุ่น
ทางไหน
นี่รอบ
รอบแรกรอบแรกจำกลับ
หัวคำ ตัวที่ว่าอันใส่เบ็ดเอาขึ้นมาหมื้นั้น เฮ็ดกินน่ะแม่นบ่
มามา นี่ใส่กระมัง
เทใส่กะละมังก่อนก็ได้ เอาเอากบออกก็ได้เนี่ยตัวนั้นมันมีมันมีตัวมัด สรุป
มันหัวมันหัวให้เขาเทออก
แม่นบ่
ก็บ่จับคือกัน
เออเอาลงนี่ล่ะเอาใส่กะละมังซะก่อน แปดโตสิบโตพอดีพี่น้องโอ้ยนี่แหละครับ นี่ละ ผลงาน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบนี่ครับตอนตอนยามกลับมา อ่ามันมัน
กบ
อันนี้กบไฟตั้งแต่มือปุ่นพี่น้องสิออม อ่าล่าพี่ล่าน้องในที่เหรอโอ้ยบ่ต้องล่าเนาะมือยังล่าเนาะ
อืมอืม
เดี๋ยวจะปิดคลิปอยู่เดี๋ยวสิพยายามมือ
เศร้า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 
รอบเช้ารอบเช้าหาครับพี่น้อง หามาเลี้ยงแม่กินนะครับอยู่ตรงอยู่หน้า แบบนี้แล้วพี่น้องใส่ชีวิตหาครับดุนตอนน้ำกันตอนเช้าครับผม โอ้ตื่นสวยครับพี่น้อง ผมตื่นสวยตื่นสวยหลาย
เออ
แม่จะบอกขึ้นมาตำปนนะครับ ไปเยียนเฮาได้ได้จักแต้มเกาะ
แปด
มื้อเช้ามื้อเช้าได้แปดแต้ม คืนได้สิบโอ้นี่พี่น้อง ยังอยู่ยังกิน ปลาไหล ไป โอ้ย ปลามีให้อยู่ให้กินครับเมื่อคืนได้สิบ เบ็ดหัก อ่ะปุ่นพี่น้อง แม่ผมตำป่นเรียบร้อยนี่ละของมักเรา หาอยู่หากินเนาะ ผ่านต้องคำเราไปกูผู้เดียวเลยพี่น้องเอ้ยผมลุกขึ้นมาอยากอายแล้วเลย บรรยากาศตรงไร่ตรงหน้าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้แหละครับเอาล่ะพี่ละน้องกันที่ละผ่าน
ตัวบ่ได้ไปไหนครับกบบ่ได้รูด เห็นหลังเดียว
ไปแก้มือใหม่
เดี๋ยวแกะมือใหม่ฝนขาดก่อนครับเดี๋ยวจะ
เออฝนขาดก่อน
พาไปลากกบ
ไว้พรให้พี่น้องน้ำน้ำลงเร็วๆเนี่ยพายุเข้านั่น ทุกภาคทุกภาคพายุเข้านั่นให้เพิ่นผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยดี
ฮะ มันสิโรคเร็วอยู่บ่มันมาอีกอ่ะ
เออก็ไว้พรเพิ่น
เอาให้ อยู่ดีมีแรงรักษาสุขภาพครับผม
เออผ่านพ้นวิกฤตไปเร็ววันเดียวคืนเนาะ
เออ ครับ
อ่าบัดดีพี่น้องเนี่ย
เฮ็ดหยังบ่ได้หรอกต้องอดเอาครับผม
เออสู้ๆ
ครับ ครับผมตามนี้นะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ